ให้เลือกได้
ค่ะ
คุณหมอจะเกิดเป็นคนสมัยก่อนหรือสมัยใหม่
เป็นคนนี้ค่ะ
เป็นคนเนี้ยนะฮะเป็นคนสมัยเนี้ย
เป็นคนนี้ค่ะ ไม่ใช่ค่ะเป็นคนนี้ค่ะมันมีกรรมมาอย่างนี้ก็อยู่อย่างเงี้ยไม่เลือกค่ะ
อาจารย์สุรักษ์ครับอาจารย์จะเลือกอยู่แบบสมัยก่อนหรือสมัยใหม่
อ๋อ <coughs> ผมเลือกชัดเจนเลย เลือกที่จะไม่เกิด ถ้าเลือกได้นะ แต่ผมอยากจะพูดนิดนะเมื่อกี้ที่หลวงพี่ไพศาลพูดนะ คนอาจจะฟังไม่ทันนะว่าที่มส.ไม่อนุญาตมส.นี่หมายความมหาเถรสมาคม ซึ่งเป็นองค์กรสูงสุดในทางพุทธศาสนาฝ่ายสงฆ์
อาจารย์หาเรื่องเดือดร้อนให้ผมอีกว่า
ไม่ใช่ กำลังอธิบายให้ฟังไงฮะ ว่า ถ้าเผื่อองค์การสูงสุดในทางศาสนาไม่ยอมปรับเปลี่ยนท่าทีอันนี้อันตราย เพราะว่าที่ห้ามพระ มาเกี่ยวจะดูคอนเสิร์ตเนี่ย เพราะไปเข้าใจศีลสิกขาบทข้อหนึ่งห้ามเรื่องนัจคีตวาทิตะห้ามฟังเพลงร้องรำขับร้อง แต่การร้องรำขับร้องฟังเพลงท่านห้าม ร้องรำขับร้องที่เป็นอกุศล ที่เพิ่มโลภะโทสะโมหะ ที่เป็นกุศลไม่ห้ามเพราะการสังคายนาก็เป็นสังคีติกรรม พระอรหันต์500รูปท่านสวดท่านร้องเพลงเพื่อจะให้จำง่ายคาถาทั้งหมดนี่คือเพื่อให้ร้องเพลงที่จะเข้าใจอันนี้นะครับก็ควรจะปรับ โดยเฉพาะศาสนาพุทธในบ้านเราเนี่ยนะครับ ในเรื่องความงามทางนาฏดุริยางค์อ่อนแอมากเลยทางมหายานเขาดีกว่าเราทางคริสต์เขาดีกว่าเรา อิสลามไม่อนุญาตแต่อิสลามเขาก็มีพวกซูฟีออกมา ที่ต้องเข้าใจนะครับเพราะศาสนาในรูปแบบที่เป็นบริบทของสถาบันนั้นจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปให้หาศาสนาที่เป็นเนื้อหาสาระ เพราะตอนนี้ไอ้ระบบเพลงสมัยใหม่ที่คนมันไปเป็นหมื่นเป็นแสนนั้นมันดึงไปเพราะอำนาจของกิเลส เราไม่จำเป็นต้องไปสู้แบบนั้นครับแต่เราก็สามารถเอาธรรมคีตา เอาธรรมสังคีตเอามาใช้นะอันนี้ผมเชื่อเลยนะเราจะเกิดพระหนุ่มเณรน้อยซึ่งมีเพลงนะครับมีเพลงซึ่งสรรเสริญพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณมีละครเมื่อวิสาขบูชาเดือนนี้นะครับที่ประเทศอินโดนีเซีย ท่านประธานาธิบดีซึ่งเป็นคนอิสลามนะเป็นมุสลิมนะไปพวกพุทธเขาจัดครับมีละครเรื่องพระโพธิสัตว์มีดนตรีมีเพลงไพเราะมากเลย แต่ของเราเนี่ยงานพิธีกรรมของเรามันน่าเบื่อทุกเรื่อง เพราะอะไรครับเพราะพิธีกรรมเราไปบวกกับรัฐะ ไปบวกกับราชการ ราชการเข้ามามีบทบาทเหนือคณะสงฆ์ แล้วราชการเราหลายต่อหลายเรื่องเป็นศักดินาและตอนนี้มันเป็นระบบทุนนิยมถ้าเราเข้าใจประเด็นนี้เราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงศาสนาก็จะมามีชีวิตชีวาครับ
ครับ
นี่ชีวิตชีวาก็ความงามเป็นส่วนหนึ่ง มันเป็นความจริงส่วนหนึ่งความดีส่วนหนึ่งมันทั้งหมดทั้งสามส่วนมันไปด้วยกันนี่เราบอกไอ้ความงามไม่ได้นะเว้ย ความจริงก็ฉันรู้คำตอบหมดแล้ว นะ
ครับ
ไม่ได้ครับความจริงต้องแสวงหาเพราะความงามความดีถ้าทำอย่างนี้แล้วเนี่ยศาสนาก็จะเป็นวงกว้างและอันนี้ครับจะดึงคนรุ่นใหม่ที่แกหลงทางผิดมาเดินทางถูกได้เราต้องเดินไปหาแกด้วย ไม่ใช่มาทั้งที่เอ้ยพวกแกนี่โง่พวกแกสมัยใหม่ไม่ได้เรื่องฉันดีกว่าไม่ใช่พวกเราคนแก่หลายอย่างเราอยากจะเรียนคนรุ่นใหม่
อาจารย์ครับ
คนรุ่นใหม่หลายอย่างควรจะเรียนจากคนรุ่นเก่า
ถ้าอาจารย์บอกว่าเลือกไม่เกิดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
เอาได้สิครับ
ถ้าเป็นยังเป็นไปไม่ได้อาจารย์จะเลือกเกิดในชีวิตและความตายในรุ่นคนรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่
คือ <coughs> ถ้าคนรุ่นเก่าหมายถึงอดีตนะครับเรา
เรื่องที่เราพูดกันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะ
จะกลับไปเกิดในอดีตไม่ได้แต่ถ้าเกิดนะผมเชื่อนะผมยังไม่สามารถที่จะไม่เกิดได้เพราะผมยังไม่สามารถจะ นิพพานได้
ครับ
ผมยังไม่สามารถจะประกาศตัวเองเป็นพระอรหันต์ได้
ครับ
เพราะผมยังไม่ต้องการจะได้รายเงินจากคนจนไม่ใช่คนรวย เพราะฉะนั้นถ้าจะเกิด ผมก็จะต้องพยายามตั้งสติเกิดมาเพื่อรับใช้พหูชนเพื่อรับใช้สรรพสัตว์ และการรับใช้สรรพสัตว์ดีที่สุดต้องพยายามหากัลยาณมิตรที่คิดคล้ายๆกัน ที่จะเดินไปสู่สิ่งที่ถูกต้องดีงามใช้ของปลอมให้น้อยใช้ของแท้ให้มากและผมเชื่อนะครับ ว่าเวลาผมเกิดใหม่ในชาติหน้าเนี่ยอีกไม่กี่ปีผมจะเกิดใหม่แล้วนะครับ และผมเชื่อว่าโลกจะเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้น นะการติดยึดในเรื่องของยนต์กลไกต่างๆจะลดน้อยลง
ครับ
นะ นักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ก็จะมีความอ่อนน้อมถ่อมตัวมากขึ้น นักเศรษฐศาสตร์รุ่นใหม่ก็จะเข้ามาหาเศรษฐศาสตร์แบบพุทธเศรษฐศาสตร์ที่มีจิตมีวิญญาณไม่เห็นเงินเป็นพระเจ้าจะเห็นว่ามนุษย์สำคัญยิ่งกว่าเงินนะประเทศมหาอำนาจต่างๆที่พยายามแสดงความยิ่งใหญ่โกหกตอแหลต่างๆก็จะเปลี่ยนท่าทีลงมาแม้กระทั่งนักการเมืองต่อไปก็อาจจะเป็นไทยที่รักไทยที่แท้จริงก็ได้
อืมครับ อาจารย์นิธิครับคำถามเดียวกัน
คือผมไม่ค่อยเข้าใจคำถามนี้เท่าไหร่แต่ก็พยายามจะตอบนะฮะ คือในอุปทาน ที่ติดยึดความเป็นนายนิธิเนี่ย คุณไม่มีทางเลือกหรอก
อืม
คุณก็เกิดตรงนี้แหละ ถ้าคุณไปเกิดอยุธยาคุณก็ตายแค่พูดเขายังไม่รู้เรื่องเลยอย่าไปพูดอะไรอื่นเลยนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยไม่มีประโยชน์ที่จะถามอันนี้
ผมถามเพื่ออยากจะชั่งน้ำหนัก
ไม่ใช่แต่คราวนี้
อาจารย์ว่าที่วิจารณ์สังคมสมัยใหม่เนี่ย
เวลาที่เรามอง no ที่เรามองย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไปชื่นชมอดีตเฉยๆในตัวมันเองเราพยายามจะเข้าใจตัวหลักการบางประการและดูช่องทางว่าจะสามารถประยุกต์นำมันกลับมาใช้ วิธีมองต่างๆในโลกปัจจุบันนี้ได้มากน้อยแค่ไหนไม่ได้แปลว่าให้ในนิธิกลับไปเกิดในสมัยอยุธยา
ไม่เข้าใจแต่ผมเปลี่ยนโจทย์เท่านั้นเพื่อที่จะ ชั่งดูว่าประเมินดูว่าถ้าเลือกได้สองอย่างนี้เราไปถ้าเราหยิบบางส่วนจากอันนี้มาผสมกับอันนี้มันก็ดีที่สุดอันนั้นเข้าใจแล้วถ้าเราไปเรียนรู้จากของเก่าเพื่อมาปรับของใหม่มันก็ดีแต่ถามว่า
คือถ้าต้องเลือกให้ได้เลยเนี่ยไม่อย่างใดอย่างหนึ่งผมก็ต้องตอบอย่างที่หมอพรทิพย์ตอบ เราไม่เลือกสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้เช่นผมไม่เคยถามตัวเองว่าระหว่างเป็นนายกดีหรือเป็นครูบ้านนอกแบบผมดีจะถามทำไมมันก็เลือกไม่ได้ยังไงครูก็ต้องเป็นครูบ้านนอก
ก็ ก็คืออาจารย์ไม่ตอบใช่ไหมครับวันนี้
ไม่ใช่คือมันตอบไม่ได้ถ้าถามแบบชนิดอย่างเงี้ยตอบไม่ได้
ครับ พระอาจารย์อะไรครับ
มันไม่ใช่เรื่องเลือกนะฮะมันเป็นเรื่องที่ว่าเกิดมาแล้ว ในสมัยก่อนก็เกิดมาแล้ว ผ่านมาแล้วทั้งนั้นแหละ ถึงกว่ามาถึงตรงนี้ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ แต่ว่าไอ้คนที่ผ่านมาแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นพระไพศาลแต่ว่าก็เป็นความสืบเนื่อง ก็เกิดมาแล้วมันไม่ใช่เป็นเรื่องการเลือก
ครับ คือถามก็เพราะว่าเห็นว่าเราชื่นชมชีวิตและความตายในสังคมสมัยก่อนมาก แล้วผมก็ถามว่าชีวิตและความตายในสังคมสมัยใหม่ก็มีดีเหมือนกัน คำถามคือสองอันนี้เนี่ยแน่นอนอ่ะมันไม่มีโลกขาวกับดำอย่างนี้หรอกมันพระวิวัฒนาการมันมาเรื่อยนะครับ เส้นแบ่งยังยากเลยอะไรก่อนอะไรหลังผมไม่ได้ถามว่าเส้นก่อนว่าเส้นแบ่งว่าอะไรคือสมัยก่อนอะไรคือสมัยหลัง แต่เอาหยาบๆอย่างเนี้ย
คือถ้าเรื่อง
ถ้าชั่งน้ำหนักกันแล้วเนี่ยชอบสังคมไหนมากกว่านะครับ
ชีวิตและความตายเนี่ยอาตมาคิดว่าในสังคมสมัยก่อนเป็นให้บรรยากาศที่เอื้อต่อการที่เข้าใจชีวิตได้ดีกว่าแต่
ครับ
ถ้าพูดเรื่องอื่นนี่ก็ไม่แน่ใจนะฮะเพราะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยอาตมาก็คงจะพูดแบบนี้ไม่ได้มากหรือว่า เพราะว่ามันก็มีปัญหาเรื่องของ สังคมแบบเจ้าขุนมูลนายซึ่งถ้าอาตมาไปเป็นไพร่ก็อาจจะลำบากในการที่จะพูด คือถ้าพูดในเรื่องเฉพาะประเด็นในเรื่องชีวิตและความตายใช่แต่ถ้าพูดเรื่องว่า
ครับครับครับ
เกิด
ชีวิตและความตาย
ไปเป็นคนสมัยก่อนเนี่ย5 ปีตายเพราะเป็นอหิวาตายอาตมาก็ อาจจะไม่เอาดีกว่าเพราะ5 ปียังไม่ทันจะรู้เรื่องพระพุทธศาสนาเลยก็ไปซะแล้ว
ครับ
มาอยู่ยุคนี้ยังพอได้รู้พุทธศาสนาบ้างเนี่ยคือมองในบางในสมัยก่อนในเรื่องนั้นอะดีแต่ในบางเรื่องเนี่ย ก็ไม่ดีก็ไม่เอาหรือว่าถ้าเลือกได้ก็
ครับ
สังคมสมัยนี้ดีกว่า
ตรงพระอาจารย์ภูมิใจที่ได้ศึกษาพระพุทธศาสนาได้รู้จักพระพุทธศาสนา
ในแง่ของโอกาส ฮะใช่
ครับครับขอบพระคุณครับท่านอื่นครับเมื่อกี้ที่เห็นยกมือเชิญครับ
ความตายเป็นความลับอย่างหนึ่งที่เราไม่มีประสบการณ์ถึงมันเนี่ยฮะ เราถึงไม่กล้าพูดว่าตายแล้วไปเกิด อย่างนี้ครับเพราะเราไม่มี experience ตรงนั้นเลย เพราะว่าไอการเชื่อว่าตายไปเกิดนี่เป็นความเชื่อฮะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงกลัวความตาย ขอบคุณมากครับ
หมายความว่าความเชื่อว่าตายแล้วเกิดเนี่ย
ครับ
มันเป็นความเชื่อที่ยังรู้สึกลอยๆอยู่
เป็นการคาดคะเนสิฮะ
เป็นการคาดคะเน
ครับหรือว่าวิทยากรเคยตายหรือเปล่าครับ ใช่ไหมฮะ ขอบคุณมากครับ
<laughs> ดีเลยเขาถามวิทยากรไม่ได้ถามผู้ดำเนินรายการนะผมไม่เกี่ยว <laughs> เชิญครับ
ปัจจุบันในสังคมตะวันตกในอเมริกาและในอังกฤษก็ดีเนี่ย มีการตั้งองค์การขึ้นมาอย่างหนึ่งเรียกว่า Hospice เพื่อดูแลคนไข้ที่จะใกล้ตายโดยเฉพาะเลยทีเดียว โดยมีจุดประสงค์ในการให้การดูแลแบบองค์รวม รวมทั้งการแพทย์แล้วก็ทางด้านจิตวิญญาณเข้าไปด้วย แต่ว่าและเป็นองค์การที่มีจุดประสงค์ที่จะให้คนป่วยเนี่ย เสียชีวิตที่บ้าน ไม่ใช่เสียชีวิตที่โรงพยาบาล แล้วก็มีญาติดูแลอย่างใกล้ชิด
นี่เกิดในต่างประเทศ
เกิดแล้วแล้วก็เป็นที่นิยมกันมาก ทั้งในอังกฤษและที่อเมริกา และในยุโรป แต่ในประเทศไทยยังไม่เป็นที่นิยมกัน เพราะไม่ค่อยทราบ และการดูแลในลักษณะเรียกว่า hospice เนี่ย เป็นการดูแลที่สังคมมีส่วนร่วม โดยใช้อาสาสมัคร เป็นผู้ไปดูแล
ครับ
แล้วก็ประสานกับญาติ โดยอาศัยความเชื่อทางจิตวิญญาณของผู้ป่วยเป็นหลัก
ครับ
แล้วก็มีกฎหมายรองรับหลายฉบับ เช่นผู้ป่วยต้องการที่จะ ไม่ให้มีการนวดหัวใจผายปอด หรือว่ากำหนดว่าให้แพทย์รักษาอย่างไร ก็ให้บอกไปอย่างนั้นเสร็จ เรียกว่า advanced directive หรือกำหนดไว้ ก่อนไว้ว่าถ้าป่วยด้วยโรคบางโรคแล้วไม่อาจจะตัดสินใจเองได้เนี่ย ก็มีเอกสารอีกชุดหนึ่งที่จะบอกไว้ให้ใครเป็นผู้ตัดสินใจแทน
ครับ
แล้วก็สิ่งเหล่านี้เป็นความสนใจซึ่งเกิดในสังคมยุคใหม่ โดยให้ความสนใจว่าชีวิตเนี่ยน่าจะมีคุณค่ามากกว่าทางด้านวัตถุ
ครับ
แล้วก็น่าที่จะศึกษาแล้วก็เข้ากับวัฒนธรรมของเราด้วยเช่นกัน
ตกลงก็ไม่เปลืองทรัพยากรอย่างที่บางท่านพูดถึงคือสามารถจะเอาทรัพยากรในการรักษาเนี่ย ไปช่วยคนจนที่เจ็บป่วยเยอะแยะเลย
ใช่ เพราะปกติแล้ว
ครับ
ตัวเลขในเรื่องการตายที่ รู้ตัวล่วงหน้าเนี่ย กับที่ไม่รู้ตัวล่วงหน้าเนี่ย ประมาณ 9% เศษๆที่คนป่วยจะไม่ทราบก่อนว่าตัวเองจะตายแล้วก็เสียชีวิต เช่นเป็นต้นว่าอุบัติเหตุหรือว่าใจวาย แต่อีกประมาณ 90% จะทราบว่าตัวเองป่วยหนัก
ทีนี้ลูกหลานเนี่ยปัจจุบันนี้ไปถือคติ ถึงที่สุดรักษาที่สุดไปที่สุดเท่าที่เทคโนโลยีจะมีอันนี้ก็เป็นคติปัจจุบันนี้นะครับผมถามคน
นั่นเป็นคติทางการรักษาทางปรัชญาทางการแพทย์แบบโบราณที่เรียกว่า curative ปัจจุบัน มีหลักการในรักษาแบบหนึ่งเรียกว่า palliative ซึ่งเกิดที่อังกฤษเมื่อประมาณ 30 ปีที่แล้ว โดยแพทย์หญิงเซลี่ซอนเดอร์ตั้ง hospice ขึ้นมาอันแรก ที่เรียกว่า เซนต์คริสโตเฟอร์เมื่อประมาณ 30 ปีที่แล้ว
แสดงว่าที่คนไทยคติคนไทยตอนนี้ไปยึดเนี่ยเป็นคติโบราณเขาไปแล้ว
เป็นคติโบราณในการรักษาแบบถอนรากถอนโคน
ครับ
พยายามจะใช้ปัจจัยต่างๆ เพื่อพยายามต่ออายุคนไข้ให้ได้นานที่สุด
ครับ
ปัจจุบันวิธีการรักษาทางการแพทย์ได้เปลี่ยนไป เมื่อถึงขั้นหนึ่งก็จะมีการยอมรับว่า ในประมาณ 6 เดือนสุดท้ายของชีวิตเนี่ยปรัชญาการรักษาจะเปลี่ยนไปเป็นการรักษาแบบ palliative
ครับครับ
คือการรักษาแบบที่ประคับประคอง ในภาษาไทยเรียกว่าประคับประคอง
ครับ
โดยการยอมรับแล้วก็ยกคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยให้มากที่สุด
อืมครับ
เช่นคนไข้อายุ 80 แล้วเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องทำ CPR ให้ปอดนวดหายใจ เพราะเป็นการเสี่ยง แต่สมมติว่า ฟื้นไม่เต็มที่ สมองเกิดขาดโลหิตไปเนี่ย
ก็นอนเป็นผัก
ก็นอนเป็นชีวิตผักเป็น vegetative life ก็เป็นการสิ้นเปลืองอีกเป็นปี
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ใช่เป็นชีวิตที่มีคุณภาพเลย
เชิญครับสุภาพสตรีครับคุณรสนา
ยังคิดว่าไอ้เรื่องท่าทีต่อชีวิตและความตายในสังคมสมัยใหม่เนี่ยจะเป็นประเด็นที่มีความสำคัญมาก ซึ่งอาจจะ ถ้าเราสามารถวางท่าทีที่ถูกต้องกับชีวิตและความตายเนี่ยเราจะสามารถแก้ปัญหาอีกหลายเรื่องที่เรายังแก้ไม่ได้ คือเมื่อเช้าเผอิญไปประชุมที่กระทรวงสาธารณสุขมาเขากำลังวางเรื่องไอ้พรบสุขภาพแห่งชาติ แล้วก็พูดถึงในเรื่องการที่จะทำให้สังคมทั้งในระดับของชุมชน ปัจเจกบุคคลต่างๆนี่นะฮะเข้ามาเกี่ยวข้อง กับการที่จะสร้างเสริมสุขภาพ แต่ทั้งหมดที่พูดเนี่ยฮะก็เป็นสุขภาพในด้านกายเท่านั้น เรายังไม่ได้สนใจไปถึงสุขภาพที่เป็นเรื่องของจิตวิญญาณ นะฮะแล้วเวลาเขาวางไอ้รูปเป็นสามเหลี่ยมที่เป็นรูปพีระมิดเนี่ยนะฮะ จิตวิญญาณคือจุดสูงสุดในนิดเดียวนะฮะ ยังคิดว่าถ้าเราเปลี่ยนทัศนคติว่า ประเด็นปัญหาที่สำคัญในเรื่องของจิตวิญญาณควรจะเป็นฐานราก ของสังคมทั้งหมดเลยนะฮะ ระบบการศึกษาต่างๆเนี่ยควรจะต้องทำให้คนเนี่ยสามารถเข้าใจและวางท่าทีที่ถูกต้อง ต่อชีวิตและความตาย ซึ่งอันนี้อาจจะนำไปสู่การแก้ปัญหาหลายอย่างในสังคมนะฮะเพราะเราวางท่าทีที่ไม่ถูกต้องต่อชีวิตและความตายเนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำลายสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเพียงเพื่อการอยู่ในปัจจุบันเท่านั้น และฉันคิดว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ย ในสังคมสมัยก่อนคือไม่ใช่พูดแบบโรแมนติไซส์กับสังคมสมัยก่อนนะฮะนี่เห็นด้วยกับที่อาจารย์นิธิพูดว่าปัญหาสำคัญของยุคสมัยเราคือการที่เราเน้นปัจเจกชนนิยมมากเกินไปเราสนใจประโยชน์ส่วนตนมากเกินไปแต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่หมายถึงว่าสังคมในอดีตเนี่ยดีหมดยังคิดว่าในสังคมใกล้ๆเราในยุคนี้เนี่ย เรายังเห็นบางอย่างที่เป็นตัวอย่างของวิธีคิดอีกแบบหนึ่ง
อืม
อย่าง ดิฉันมักจะยกตัวอย่างนะฮะที่มีประสบการณ์เนี่ยอันนี้เป็นประสบการณ์จริงๆคือคนใกล้ชิดเนี่ยนะฮะคือ เป็นญาติทางสามีเนี่ยนะฮะ เป็นคนที่อุบล คือในมีอยู่ช่วงหนึ่งในฤดูหน้าที่หน้าแล้งนะฮะน้ำแห้งแล้วก็พวกชาวบ้านเขาจะร่วมกันจับปลากันในหนองที่แห้ง ปรากฏว่าเขาจับปลาได้ตัวใหญ่มากเป็นปลาช่อนแม่ ปรากฏว่า พี่ของสามีที่ก็เป็นลูกป้าเนี่ยเขาเดินเข้ามาเห็นปุ๊บเขาบอกว่า ปล่อยไปเลยจับมาไม่ได้หรอกนี่เป็นปลาช่อนแม่นะปล่อยให้มันไปออกลูกแผ่ลูกแผ่หลานแกจับปลาช่อนโยนลงน้ำไปเลยนะฮะทุกคนบอกโอ้โหใช้เวลาตั้งหลายชั่วโมงกว่าจะปล้ำเอาไอ้ปลาช่อนนี้ขึ้นมาจากหนองได้
อืม
แกโยนลงไปโดยที่แกไม่เสียดายเลยนะฮะ
อืม
ทัศนคติแบบนี้อาจจะไม่ค่อยมีแล้วในสังคมสมัยนี้นะฮะที่คนจะรู้สึกสนใจถึง ผลประโยชน์ที่เป็นเรื่องของส่วนรวม หรืออย่างที่ตัวดิฉันเองเคยเจอเนี่ยชาวบ้านแถบทางเหนือนะฮะ ชาวบ้านที่เขาไปเก็บหน่อไม้เนี่ย เขาเก็บมานิดเดียว ทั้งที่แถวนั้นก็มีเยอะเคยไปถามเขาว่าเอ๊ะทำไมไม่เก็บให้หมดนะเก็บแค่ 2-3 หน่อ เขาบอกว่าที่เขาไม่เก็บก็เผื่อไว้สำหรับให้มันโตเป็นไผ่แล้วก็ปีหน้ามันจะได้ออกมาเป็นหน่อใหม่แล้วก็เผื่อให้คนอื่นๆได้เอาไปกินบ้าง ทัศนคติแบบนี้เนี่ยเราก็ไม่ทราบนะคะว่าเอ๊ะเขาคิดอย่างเขาถูกฟูมฟักมาอย่างไรที่ทำให้เขามีความคิดแบบนี้
คุณรสนาคิดไงที่ตอนนี้เนี่ยมันมีคล้ายๆกับปลาช่อนแม่ แต่ธุรกิจตอนนี้เขาให้คนไปจับ
ฮะ
ตัวกุ้งที่เป็นแม่ ในทะเลลึก
ฮะ
ให้เงินแพงๆเลยจะได้ไปจับกุ้งที่เป็นแม่ทราบใช่ไหมเคยได้ยินใช่ไหมครับเพื่อที่จะเอามาแล้วก็มาเพาะพันธุ์
ฮะ ใช่
ก็เขาก็บอกว่าเห็นไหมเขาก็มาเพาะพันธุ์แล้วก็ทำมาเพื่อมวลมนุษย์จะได้กินน่ะ
แต่ คือไอ้พวกนี้มันก็เป็นเรื่องที่ก็ไม่ค่อยจริงนะฮะพอเวลามาเพาะพันธุ์แล้วก็กลายเป็นสมบัติส่วนตัวเหมือนอย่างเวลานี้เนี่ย เวลาเขาบอกว่าเนี่ยสมบัติของโลกเราต้องช่วยกันรักษา แต่พอเสร็จแล้วเอาไปแล้วเนี่ยได้ความรู้ใหม่ก็เอาไปจดลิขสิทธิ์สิทธิบัตรเป็นของตัวเอง หรือคนที่ไปเที่ยวเก็บพืชพันธุ์ของชาวบ้านมาแล้วก็บอกว่าจะช่วยกันรักษาให้ แต่เสร็จแล้วก็ไปเพเทนต์หมดเลยแล้วก็เวลาจะมาเอามาปลูกชาวนาทั้งหลายนี่ก็จะต้องมาซื้อลิขสิทธิ์ ใช่ไหมฮะซึ่งตรงนี้นี่คิดว่านี่เป็นความโลภ แล้วก็ต้องการผูกขาด
เขาก็บอกว่าในที่สุดคุณก็ได้กินเหมือนกันถ้าคุณยอมจ่าย
คือไอ้ตรงนี้ดิฉันคิดว่าเราจะถ้าจะเถียงกันอย่างนี้มันก็ได้นะฮะแต่ว่ายังคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะฮะ ที่มาสู่ประเด็นที่ตั้งคำถามในวันนี้เนี่ยฉันคิดว่าเป็นประเด็นที่สำคัญมากคือชีวิตกับความตายในสังคมสมัยใหม่ซึ่งถ้าหากเราสามารถที่จะผลักดันให้ระบบการศึกษาทั้งหมดของเราเนี่ยนะฮะหรือสังคมของเราทั้งหมดที่วางท่าทีที่ถูกต้องต่อประเด็นของชีวิตและความตายแล้วให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งนะฮะ บางทีวิถีการพัฒนาหลายอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลง
ครับ
แล้วก็บางทีสังคมไทยเราจะสามารถแก้ปัญหายากๆที่แก้ปัญหาไม่ได้ในเวลานี้ก็ได้ค่ะ
ครับขอบคุณฮะ
ขอบคุณค่ะ
มีเมื่อกี้มีอีกท่านแถวๆนี้เชิญครับ
เราไม่สามารถพิสูจน์ได้เลยว่าชีวิตหลังตายหรือว่าชาติที่แล้วเรามีชีวิตอยู่หรือไม่ไม่มีทางพิสูจน์ได้นะฮะ หรือแม้ที่คุณหมอผ่าศพนะฮะอาจจะมีการเข้าฝันหรืออะไรเงี้ยตรงนั้นอาจจะเป็นจริงแต่เราก็ไม่อาจพิสูจน์ได้ใช่ไหมฮะผมเองถ้าจะถามว่า ถ้าจะให้ตอบว่าชีวิตต่อไปมีหรือไม่มี
อืม
ผมก็ถ้าต้องตอบสองคำถามนี้ผมก็ตอบว่ามี
อืม
แต่ท่าทีที่จะปฏิบัติต่อชีวิตเนี่ยน่าจะเป็นอย่างอื่น ไม่น่าจะไปพะวักพะวงตรงนั้นผมสมมุตินะฮะสมมติว่าอาจารย์เจิมศักดิ์ชาติที่แล้วเป็นผีเสื้ออาจารย์เจิมศักดิ์ทราบไหมฮะว่าปีที่แล้วชาติที่แล้วเป็นผีเสื้อก็ไม่ทราบ ชาติหน้า อาจารย์เจิมศักดิ์ไปเป็นรัฐมนตรีอาจารย์ก็ไม่ทราบอีก เพราะฉะนั้นอาจารย์จะห่วงชีวิตอาจารย์ในปัจจุบันนี้ไหมว่า อาจารย์เกิดในชาติหน้าเนี่ย แล้วจะมีอะไรที่เกี่ยวโยงกันนะฮะสมมติว่าเกี่ยวโยงกันก็อีกคนหนึ่งแล้วครับ
อืม
ไม่ใช่อาจารย์เจิมศักดิ์คนเดิมนะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าจะเกี่ยวโยงนะฮะซึ่งอันนี้ก็พิสูจน์ไม่ได้อยู่ดี
ตกลงไม่เชื่อหนังเจ้ากรรมนายเวรนี่ครับ
ไม่เชื่อครับ
ครับ
แต่ขออีกนิดนะครับขออีกนิดหนึ่งฮะท่าทีที่ผมกำลังพูดว่าน่าจะดีที่สุดสำหรับเราก็คือว่า คุณรสนาพูดว่าทำไมเราถึงวัฒนธรรมเกื้อกูลถึงไม่มีผมคิดว่าเพราะเราคิดห่วงตัวเราไงฮะ
ปัจเจก
ห่วงตัวเราชาติหน้าและห่วงอดีตนะฮะลองคิดว่า สัตว์โลกเป็นเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อน อะไรนะฮะที่พุทธศาสนาพูดนะฮะ
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยนะฮะ เราก็เหมือนคนอื่น
อืม
เราเจ็บคนอื่นก็เจ็บใช่ไหมฮะถ้ามีมุมมองอย่างนี้นะฮะผมคิดว่า มันไม่ต้องห่วงถึงชาตินี้ชาติหน้าอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเราสบายใจช่วงนี้นะฮะผมคิดว่าก็ไม่ต้องห่วงชาติหน้าอีกแล้วมันก็สบายใจช่วงนี้แล้วครับ
ครับ ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับคุณหมอจะว่าไง
ขออนุญาตนิดหนึ่งนะคะว่าในความเห็นส่วนตัวจากการที่เราเห็นความตายเนี่ย นะคะก็คงจะเป็นสิ่งหนึ่งที่สะท้อนว่า ไม่จำเป็นที่ชีวิตนี้ จะต้องพิสูจน์ให้เห็นด้วยตา หรือตัวเราจะต้องเข้าไปเจอด้วยตัวเอง
อืม
แต่ถ้าเราใช้ความคิดใช้จิตวิเคราะห์นำแต่สิ่งที่ดีออกมาทำนะคะมันน่าจะเตรียมตนสำหรับข้างหน้าเพราะฉะนั้นในสิ่งที่พูดเนี่ยมันหมายความว่าเชื่อเรื่องวิญญาณไม่ได้หมายความว่าเห็นวิญญาณแต่ว่าเราสามารถเก็บเกี่ยวสิ่งเหล่านี้เนี่ยโดยที่ไม่ต้องเจอด้วยตัวเองน่าจะดีกว่าเจอแล้วอาจจะเตรียมอะไรไม่ทันค่ะ
เชิญครับด้านหลังครับ
การช่วยเหลือผู้ป่วยเรื้อรังและผู้ใกล้ตายเนี่ยนะครับ ควรจะนำความคิดที่เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมมาใช้2ประเด็นนะครับคือเรื่องความคิดและท่าทีต่อการตาย ว่าชีวิตก็มีเท่านี้เอง การตายก็คือการเกิดเป็นต้นสำนวนอาจารย์สุรักษ์นะครับ ขณะเดียวกันก็ควรรู้จักว่าชีวิตเนี่ยนะครับมีปัจจัยอื่นๆมากมายที่เกี่ยวข้องกับการมีชีวิตที่มีคุณภาพแม้ใกล้ตาย เช่นการได้รับการสัมผัสจากลูกหลานผ่านการนวดเฟ้นนะครับการสัมผัสความอบอุ่นจากฝ่ามือการสัมผัสกับผู้ป่วย ซึ่งการแพทย์แผนไทยเรามีมากมายมหาศาลเนี่ยควรนำฟื้นฟูนะครับ รวมทั้งการพูดคุยใกล้ๆหูเป็นต้นนะฮะจะกระซิบใกล้หูต่างๆเนี่ย ตรงนี้เองจะช่วยให้เกิดการสัมผัสกับความตายอย่างเป็นสุขคือผู้ตายก็ตายอย่างมีความสุขผู้อยู่นะครับก็จะได้มีความสุขเพราะได้เรียนรู้การตายไปพร้อมๆกับผู้ตาย การตายอย่างสันติจะเกิดขึ้นนะครับนี่เมื่อกี้คุณหลวงพี่เมื่อกี้พูดเนี่ยครับผมเคยอ่านหนังสือเรื่องนี้เนี่ย36 ปีที่แล้วว่าในสหรัฐอเมริกามีการศึกษาเรื่องการตายอย่างสันติ ตรงนี้ขณะที่ในยุโรปเองเรียนรู้นะครับแต่บ้านเราเนี่ยก็ควรจะมีการฟื้นฟูมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ของคุณหมอ ต่างๆนะครับก็ควรจะมีการสอนเรื่องการตายอย่างสันตินะครับไม่ว่าแพทย์พยาบาลเภสัชนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยควรจะมีศึกษาเรื่องนี้ครับ ขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบพระคุณครับสุดท้ายเชิญครับ
ถ้าความตายนะคะเป็นการทำหน้าที่สุดท้ายของสังขารเราเนี่ยนะคะ อยากจะทราบว่าเราควรจะต้อนรับความตายนี้อย่างไรดีคะ
สุดท้ายไม่ได้เป็นคำพูดแต่ว่าเป็นคำถาม เราจะต้อนรับความตายอย่างไรดี อาจารย์สุลักษณ์ครับ
<coughs> การต้อนรับความตายนะครับ ก็เหมือนกับการต้อนรับ อย่างอื่นๆ นะครับ ไม่ว่าสิ่งที่มานั้นจะเป็นแขกมาเยือน เป็นลาภเป็นยศสุขสรรเสริญนินทา วางท่าทีที่ถูกต้องมีสติ นะความตายก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เข้าใจอันนี้แล้วนะไม่ต้องไปพิสูจน์ครับเรื่องโลกนี้โลกหน้า วางจิตใจให้มั่นคงไว้ แล้วเรื่องพิสูจน์เกี่ยวกับโลกนี้โลกหน้าเนี่ยถ้าต้องการนะครับทำไม่ยาก แต่ทำไม่ได้โดยวิธีการแบบตะวันตก ซึ่งใช้หัวสมองและห้องทดลองเป็นปัจจัยหลัก นะ การทดลองแบบของพุทธนั้นท่านเรียกว่าจิตสิกขา ฝึกจากลมหายใจนี่แหละครับ เพราะลมหายใจนี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเรา ครับเราหยุดหายใจเพียง5 นาทีเราก็ตาย ครับ และลมหายใจนี่ทำหน้าที่ตลอด24 ชั่วโมงไม่มีวันไม่มีหยุด แต่เราไม่เคยให้ความสนใจไม่ใช่ที่รัตนาพูดเมื่อกี้เนี่ยสงสารสุขกันนึกว่าเรื่องจิตวิญญาณเป็นเรื่องเล็ก ลมหายใจเป็นส่วนสำคัญเกี่ยวข้องจิตวิญญาณและร่างกาย และถ้าเราฝึกลมหายใจที่เรียกอานาปานสตินะครับ เราสามารถเอาชนะความโกรธความเกลียดความกลัว ความเกิดความตาย และถ้าเราศึกษาต่อไปนะครับจากสมถะเป็นวิปัสสนา เราจะฝึกจิตใจให้แยบคาย เราจะรู้ได้เราหายใจเข้าครั้งแรกเมื่อเราปฏิสนธิในครรภ์มารดา หายใจออกครั้งสุดท้ายเมื่อเราจากโลกนี้ไป เราในที่นี้คือใคร ก่อนที่เรามาปฏิสนธิในครรภ์มารดาเราเป็นใครมาจากไหน สิ่งเหล่านี้มีคำตอบครับไม่ใช่มีคำตอบ
ครับ
เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดของชีวิต และทุกศาสนาหาคำตอบอันนี้ นะแล้วเราบอกพิสูจน์ไม่ใช่ครับ แล้วไม่จำเป็นต้องตายแล้วถึงจะพิสูจน์เรื่องนี้ได้อันนี้ทำได้
ครับ
นะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเรื่องหลายเรื่องที่เป็นรหัสยนัย เราไปถูกฝรั่งสะกด จนกระทั่งเราไม่เชื่อผมดีใจท่านเมตตาพูดนะฮะ ฝรั่งไปเริ่มกลับมาเห็นเรื่องความตายสำคัญ นะกลับมาเห็นเรื่องวิถีชีวิต ที่ มีสติสำคัญไม่เฉพาะเรื่องฮอสพิสนะครับ ในคุกเวลานี้โคเองกาเข้าไปสอนจิตภาวนา นะครับที่ประเทศอังกฤษมีหน่วยงานที่เรียกว่าองคุลิมาน คนเข้าไปสอนในคุกครับ นี่ผมว่าวิธีนี้เป็นวิธีศาสนาสำคัญเลยและพระศาสนาจะกลับมามีอิทธิพลพวกกลุ่มคนที่ว่ากลุ่มชาวพุทธเพื่อพระศาสนาเนี่ยทำงานเหล่านี้ครับทำงานในสิ่งซึ่งคนเขาไม่สนใจ แล้วในพวกเราเข้าไปในคุกเนี่ยเขาจะไม่โกรธไม่เกลียดอะไรเลยนะครับ เพราะว่าไปทำงานสิ่งที่คนเขาไม่อยากจะทำเนี่ยหรือคนที่ใกล้ตายเนี่ย ถ้าพวกแล้วไม่ต้องมากครับพวกเรา4 5 6 คนเริ่มทำเนี่ย พักเดียวครับมันจะเป็นสิ่งที่จะขยายออกไป
ครับ
และสักพักเดียวนะครับคุณรัตนากระทรวงสาธารณสุขก็จะต้องเปลี่ยนมิติ
ครับ
นะฮะเพราะเวลานี้มิติของคนในกระทรวงสาธารณสุขส่วนใหญ่ก็จบมาจากเมืองนอก นะแล้วก็ยังนับถือ แนวคิดแบบตะวันตกซึ่งล้าหลังประมาณ30 ปีเป็นสาธารณะ
ครับ
แต่ในกระทรวงสาธารณสุขเองก็มีคนรุ่นใหม่เริ่มเปลี่ยนถ้าเราเริ่มเปลี่ยนแล้วก็กลับมานี่ครับชีวิตความตายคืออะไร ชีวิตเกิดมาเพื่ออะไร นะครับคนทิเบตเขาบอกเลยครับชีวิตเกิดมาเพื่อบำเพ็ญโพธิสัตวธรรมบารมีเพื่อให้คนอื่นมีความสุขยิ่งกว่าตัวเรานี่คนทิเบต คนไทยแต่ก่อนนี้ถืออะไรครับถือทศบารมี เกิดมาหน้าที่อันแรกคือทาน ให้ สองศีลให้มีปกติไม่เอาเปรียบในสังคม นะครับแล้วว่าไปถึงตัวปัญญาตัวปัญญาคือรู้เท่าทันชีวิตและความตาย
แล้วเดี๋ยวนี้เกิดมาเพื่ออะไรครับ
นี่ไงถ้าเราพลาดไอ้ตัวบารมีเนี่ยนะครับตอนนี้เกิดมาเพื่อเอาสตังค์เกิดมาเพื่อมีชื่อเสียงเกิดมาเพื่อจะอัตตายิ่งใหญ่ เกิดมาก็จะรู้เท่าทันอัตตามันมีทั้งคุณและโทษ ไปติดยึดมันมากเท่าไรไม่ให้โทษมากเท่านั้น ก็เพื่อจะ
ตกลงเกิดมาเพื่อจะได้เพื่อจะเอาตอนนี้นะครับ
นี่แหละกินกามเกียรติอาจารย์พุทธทาสบอกกินกามเกียรติ
ครับ
ต้องเอาชนะสิ่งเหล่านี้ซะเปลี่ยนมาเป็นความสะอาดความสว่างความสงบ
ครับ พระอาจารย์จะกรุณาไงดีครับบอกว่าจะต้อนรับความตายอย่างไร
คือคนโบราณก็บอกว่าให้มีสติไม่หลงตาย ไม่หลงตายคือว่าอย่าไป จิตใจอย่า ไปหวาดกลัวอย่าไป ตื่นตระหนกกับความตายสติเป็นตัวสำคัญนะเพราะว่าถ้าเรา จิตใจฟุ้งซ่านหรือจิตใจ ฟั่นเฟือนหรือไม่มีสติเต็มไปด้วยความหวาดกลัวแล้วเนี่ย เราก็จะเรียกว่า ถูกความตายเขาครอบงำ ก็ขอหมายความ
อาจารย์สุรักษ์บอกว่าให้ต้อนรับเหมือน มีแขกมาเยือน แขกนี่มาหลายประเภทเหลือเกินแขกประเภท ขโมยหรือประเภทโอ้โหเราต้องกลัวมันหรือว่าเป็นแขกประเภทใจดีเราควรจะต้อนรับแบบไหน
คือถ้าเรามีสติมีเมตตาคือถ้าเป็นเรื่องของความทุกข์หรืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับชีวิตนะไม่ใช่เฉพาะความตายความเจ็บความป่วยเนี่ยถ้าเรามีสติ นะ เริ่มต้นจากการยอมรับ ความเจ็บป่วยยอมรับความตายว่ามันเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติ และตรงนี้เองเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้จากความตายได้เรียนรู้จากความเจ็บความป่วย ก็ขนาดคนธรรมดาซึ่งเป็นโรคเอดส์เป็นมะเร็งเนี่ยก็หลายคนก็บอกว่าโชคดีที่เป็นมะเร็งโชคดีที่เป็นเอดส์เพราะอะไรเพราะว่ามันด้วยเตือนสติเขา
อืม
ถ้าไม่มีความตายไม่มีความเจ็บป่วยมาต่อหน้าก็จะหลงระเริงกับชีวิต
ครับ
พอมีความตายมาใกล้เนี่ยก็จะเริ่มคิดถึงคุณค่าของชีวิตขึ้นมาก็จะเริ่มคิดถึงความดีคิดถึงเรื่องสิ่งที่เป็นคุณค่าแท้ของชีวิต ก็เริ่มปรับพฤติกรรมแล้วเนี่ยก็เกิดจากการมีสติก่อนนะมีสติแต่ถ้าเราไม่มีสติเรากลัวเจ็บกลัวตายเนี่ย เราก็จะตื่นตระหนกและเราก็จะยิ่งหาทางที่จะเอาชนะความตายโดยที่เราไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยเพราะฉะนั้นอาตมาคิดว่าสตินี่สำคัญแล้วก็มีสติจะนำไปสู่ปัญญาคือความรู้เท่าทันในธรรมชาติของชีวิตแล้วเอาความจริงของชีวิตเนี่ยมาใช้เป็นประโยชน์
ครับ
คือให้เกิดปัญญา ปัญญาก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะหลุดพ้นหรือว่าไม่เป็นทาสของความตายในทางพุทธศาสนาเรียกว่าเอาชนะความตายด้วยวิธีนี้คือไม่ใช่ไม่ตายแต่ว่าตายอย่างสงบ
ครับ